มาเบิ่งเด้อพี่น้องจักดื้อบ่ดื้อลิงปีนต้นไม้วะนะอายุ60 70เลยปีนต้นไม้เสยวะนี่แม่ อยากกินมะขามหลายลูกหลานบ่ขึ้นให้เบิ่งติเลย ขึ้นผู้เดียวเบิ่งติเลย
กินในมัน
เพิ่นสิไปเอาในมะขามมาขัว คนใจรักอีหลีเด้จังสิขึ้นขนาด60เลยยังขึ้นอยู่นี่เบิ่งติเลยนี่ บ่ธรรมดาเด้ด็อกเตอร์ <laughs> เอามีดขึ้นไปแล้วแล้วสิไปเอามะขามก่อนนี่
เอาคำก่อน
โอ้ เบิ่งดีๆเด้องาม ใหม่นะ
โอ้ยอยู่ถึง หลังคาก็หลายเนี่ย
มันเหียใส่หลังคาบ่ สมัยก่อนเราปีนต้นตาล วลีของเราก็แลกรักกันมันหวานดั่งตาลเมืองเพชรเอาอันนี้เนาะ ห้องน้ำห้องน้ำเจี๊ยกเจี๊ยกบอกเลย <laughs> ห้องน้ำอีพ่อ
แล่นหุ่นเองขึ้นน่ะ
แมวเลี้ยนหนี้เลย เอ้ยเอ้ยเฮ้ย มะขามมะขาม เออ
ต้องไหลไว้บ่
หลายบ่6-7หน่วยนี่แหละ
ว่า มันจะมีไงบ่
อันประเภทว่าขึ้นต้นไม้นี่พ่อใหญ่แหลมเสียงอีสานนี่บ่ได้เกิดดอกนี่เนาะ กันมาพ้อพ่อใหญ่แหลม